ASA Academic Student Affairs ฝ่ายวิชาการและพัฒนานักศึกษาวจกมรยค่ะ พี่ม้ามาแล้วค่ะ วันนี้น้องๆสงสัยใช่ไหมคะว่าพี่ม้ามาทำอะไร ใช่ค่ะ วันนี้พี่ม้าจะมาพูดในประเด็น คะแนนสหกิจมาได้อย่างไร คะแนนสหกิจมาจากแบบประเมิน 2 ประเมินด้วยกันนะคะ แบบประเมินที่ 1 แบบประเมินสำหรับสถานประกอบการ แบบประเมินที่ 2สำหรับอาจารย์นิเทศค่ะ แบบประเมินที่1นะคะเป็นแบบประเมินสำหรับสถานประกอบการนะคะ โดยที่แบบประเมินสำหรับสถานประกอบการก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่ 1 40% ก็คือจะมาจากการประเมินศักยภาพการปฏิบัติงานของเรานะคะ ในส่วนที่ 2 ก็คือ 10%นะคะจะมาจากการประเมินโครงงานสหกิจของเรานั่นเองค่ะในส่วนที่1นะคะของ 40% มันจะมีหลายข้อมาก แต่วันนี้พี่มาสรุปประเด็นสำคัญให้น้องฟังกันนะคะ ในส่วนข้อ1นะคะจะมาจากการประเมินงานตามความสามารถของเรา โดยที่งานเขามอบหมายมาให้เรา แล้วก็ตามระยะเวลาที่เขากำหนดมาให้เราด้วยนะคะ ข้อ2นะคะความรู้ความสามารถในการใช้เครื่องมืออุปกรณ์สำนักงานนะคะ ตลอดจนการนำไปประยุกต์ใช้งานนะคะ ข้อที่3นะคะทักษะการสื่อสาร การนำเสนอ การเขียน การพูด และความถูกต้องนั่นเองค่ะ ข้อ4นะคะ มีความสนใจ แล้วก็ความกระตือรือร้นในการปฏิบัติงาน พี่เลี้ยงเขาจะดูว่าเราเนี่ยมีความอดทนหรือมีความตั้งใจที่จะฝ่าฟันอุปสรรคหรือปัญหานั้นได้ไหมนะคะ แล้วก็ข้อที่5นะคะ การวางตัวหรือบุคลิกภาพ แล้วก็การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ร่วมงานนั่นเองค่ะ ข้อ6นะคะเป็นข้อที่สำคัญมากๆนะคะ นั่นก็คือการตรงต่อเวลานะคะ การเข้างานการออกงาน แล้วก็ระยะเวลาการปฏิบัติงาน และที่สำคัญนะคะสำคัญสุดๆเลยนะคะ การลางานค่ะน้องๆคนไหนที่อยากลางานหรือมีธุระจำเป็นนะคะ น้องๆต้องโทรบอกพี่เลี้ยงด้วยนะคะ ส่วนที่2นะคะ ส่วนที่ 10% นะคะ 10% นี้จะมาจากการประเมินโครงงานของเรานะคะ โดยที่จะมี 3 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อ1นะคะ โครงงานมีความน่าสนใจ ข้อ2นะคะ โครงงานสามารถแก้ปัญหา หรือพัฒนางานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อ3นะคะ โครงงานสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เป็นรูปธรรม แบบประเมินที่2นะคะ ก็คือจะเป็นแบบประเมินในส่วนของอาจารย์นิเทศค่ะ ในส่วนของอาจารย์นิเทศก็จะแบ่งออกเป็น2อีกเหมือนกันนะคะ ก็คือ 40% 10% ค่ะ ในส่วนที่1นะคะ ก็คือจะมาจากการประเมินศักยภาพในการปฏิบัติงานของเรานะคะ นั่นก็คืออาจารย์ที่ไปนิเทศของเรานะคะ ก็คือจะเข้าไปคุยกับพี่เลี้ยงหรือพี่ที่ดูแลเรานั่นเองนะคะ แต่อันนี้อาจารย์สามารถเอาคะแนนจากการที่อาจารย์จะเข้าไปคุยแบบการส่วนตัวนะคะ กับพี่เลี้ยงของเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆต้องปฏิบัติงานแล้วก็ต้องอยู่ในขอบเขตของพี่ๆให้ดีนะคะ ในส่วนที่ 2 ก็คือ 10%นั่นเองนะคะ 10%นี้จะมาจากการแบบประเมินโครงงานสหกิจของเรานะคะ แต่ว่า คะแนนส่วนนี้จะมาจากอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ โดยที่จะมีคะแนนมาจาก 1 หัวข้อของเรามีความน่าสนใจนะคะ 2 ข้อมูลทั่วไปบทนำนะคะ 3 รายละเอียดเกี่ยวกับโครงงานที่เราทำนะคะ แล้วก็ข้อ 4 นี้สำคัญเลยค่ะ การนำไปใช้จริงในสถานประกอบการนั้นๆนะคะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะ น้องๆรู้ใช่ไหมล่ะคะว่าคะแนนสหกิจของเรานะคะ มาจากไหนบ้าง มันแบบประเมินทั้งสองแบบประเมินเนี่ยมีความคล้ายมากเลยนะคะ พี่อยากฝากให้น้องๆนะคะ ปฏิบัติตนแล้วก็ปฏิบัติตัวให้ดีด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พี่มาด้วยนะคะ เพื่อให้น้องๆทุกคนเนี่ยติดตามข่าวสารจากพี่มาได้ด้วยนะคะ แล้วเจอกับพี่มาได้ใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ